ไมเราถึงต้องทำ ในการ list รายชื่อในธุรกิจอะโทมี่นะคะ เหมือนตะกี้นี้นะคะท่าน MC เนี่ยได้บอกว่าหญิงเองค่ะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีคำถามค่ะนะคะ ซึ่งหญิงก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนเนี่ยมีคำถามว่าทำไมต้อง list รายชื่อ และไอ้แปลว่า list รายชื่อคืออะไรนะคะ ตอนนั้นเองนะคะถ้าย้อนกลับไปตอนทำธุรกิจอะโทมี่ใหม่ๆเนี่ย พอสปอนเซอร์ให้ทำนะคะเขาสอนเรื่อง eight step แล้วก็มาถึงข้อที่บอก list รายชื่อเนี่ยสิ่งที่เราทำเราก็แบบจะบอกว่าอย่างตัวหญิงเองไงหญิงเขียนรายชื่อลงไปอ่ะเขียนยังไงก็ได้15ชื่อ นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือถามว่าเคยทำงานแบบบริษัทไหมเคยค่ะแต่ว่านานแล้วนะคะเพราะว่าเจอตอนที่เจอธุรกิจอะโทมี่เนี่ยคือ เป็นแม่บ้านนะคะก็คือมีหน้าที่เลี้ยงลูกรับส่งลูกนะคะเพื่อนที่ตอนนั้นนึกออกที่สุดก็คือเพื่อนแม่ๆด้วยกันนะคะซึ่งมันก็จะไม่ได้กลุ่มใหญ่อะค่ะประมาณ5คน10คนนะคะแล้วก็จะมีครอบครัวเรานะคะที่พอคิดว่าจะไปแนะนำสินค้าอะโทมี่ได้นะคะมีประมาณนั้นเอง15ชื่อนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยค่ะรายชื่อที่เรียกได้ว่าไม่รู้จักเนี่ยเยอะมากนะคะ เวลาขึ้นมาในแอปเนี่ยใครบ้างก็ไม่รู้นะคะอันนี้มันก็เป็น ผลพวงนะคะจากที่เรา list รายชื่อในวันนั้นนะคะจะมาดูว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยการ list รายชื่อนะคะถึงจำเป็นนะคะในการทำธุรกิจอะโทมี่นะคะ หลายๆท่านหญิงเชื่อว่าทุกคนน่ะได้ฟังคลิปนะคะของดร.ลีซองยอนเนาะจะพูดในเรื่องของ Capital นะคะว่า คนนะคะก็คือเป็นทรัพย์สินในธุรกิจอะโทมี่นะคะการที่เราทำอยู่ในธุรกิจอะโทมี่เนี่ยเราต้องมีทรัพย์สินเยอะๆซึ่งก็คือคนนั่นเองนะคะคนในที่นี้ก็คือ partner ของเรานะคะอย่างถ้าเรานึกถึงในธุรกิจอื่น คนที่เป็นเศรษฐีในเมืองไทยที่เรารู้จักเขาก็มีทรัพย์สินเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะธุรกิจหลายตัวมีทั้งอสังหาริมทรัพย์มีอะไรเต็มไปหมดเลยนั่นก็คือทรัพย์สินที่จะเป็นตัวที่ทำให้เขาเนี่ย เติบโตในธุรกิจประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะการที่เราทุกคนเนี่ยอยู่ในธุรกิจอะโทมี่ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะ partner ของเราลูกค้าของเราก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินนะคะที่เราจะต้องดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยนะคะซึ่ง ทรัพย์สินที่ว่านี้เราจะได้มาจากอะไรก็ได้มาจากการ list รายชื่อนั่นเองนะคะ เหตุผลอีกอย่างหนึ่งนะคะในการที่เรา ไม่ list รายชื่อ คือ list รายชื่อเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้อง list นะคะแต่ถ้าเราไม่ list รายชื่อเนี่ยมันก็จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตช้า นะคะทำไมถึงให้เติบโตช้าก็เพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยมันเหมือนว่าวันๆเราอยากจะทำธุรกิจอะโทมี่อะค่ะแต่ไม่รู้จะทำอะไร นะคะผ่านไปวันจันทร์วันอังคารก็ไม่รู้จะไปหาใครดูแบบล่องลอยในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นรายชื่อเป็นเหมือนการบ้านค่ะนะคะที่เราจะต้องออกไปพบออกไปหานะคะนัดแนะออกไปแนะนำนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ผลักดันให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตเร็วขึ้นนะคะรายชื่อเนี่ยเปรียบเสมือนเส้นทางค่ะที่พาให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้เร็วหรือช้า นะคะมีทั้งเร็วมีทั้งช้าค่ะนะคะเรามาดูกันว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเร็วแล้วก็มีช้าได้ด้วยนะคะเพราะว่ากลับมาที่ในเรื่องของหลักการ list รายชื่อก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะคะมีทั้งในเรื่องของปริมาณมีทั้งในเรื่องของคุณภาพนะคะปริมาณก็คือจำนวนคนค่ะที่เรา list รายชื่อออกมาคุณภาพก็คืออาจจะเรียกว่าศักยภาพละกันนะคะของทั้งผู้บริโภคหรือคนที่จะเป็นนักธุรกิจเหมือนอย่างเราเป็นนะคะซึ่งจริงๆแล้วต้องไปคู่กันทั้งสองอย่างค่ะก็จะดีที่สุดนะคะมีทั้งปริมาณที่มากแล้วก็คุณภาพที่ดีนะคะแต่เหมือนที่บอกค่ะทุกคนอยากได้แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะมีนะคะซึ่ง สำหรับตอนที่ทำใหม่ๆเนี่ยเราเน้นปริมาณก่อนส่วนตัวหญิงนะหญิงก็คือจะเน้นปริมาณ list รายชื่อทุกคนที่เรารู้จักเลยโดยที่เราไม่ต้องไปคิดแทนเขานะคะบางคนหญิงให้ list รายชื่อ partner ตอนนี้นั่งอยู่ตั้งนานตอนนั้นหญิงว่าหญิง15รายชื่อหญิงน้อยแล้วนะ partner นั่งตั้งนานค่ะได้อยู่5คนบอกเอ้าทำไมพี่รู้จักคนแค่นี้หรอบอกว่า แล้วเราก็พูดชื่อ5คนนั้นแล้วพี่ไม่มีใครรู้จักอีกหรอคือเราก็งงว่าเหมือน ครอบครัวหรือว่า ญาติทางฝั่งสามีหรือพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยหรอคำตอบของเขาก็คืออ๋อมีค่ะแต่คนนี้ เขาใช้อีกค่ายหนึ่งอยู่คนนี้เขาตกงานอยู่ไม่มีเงินคนนี้คือมีเหตุผลแทนรายชื่อที่เหลือหมดเลยนะคะซึ่งอย่างหนึ่งคืออันนี้เน้นคุณภาพไปหน่อยคือเลือกเยอะนะคะจนทำให้ปริมาณเนี่ยมันก็คือน้อยมากนะคะจนมันไม่สามารถไปต่อในธุรกิจได้นะคะเพราะฉะนั้นหลักการ list รายชื่อเนี่ยก็มีความสำคัญนะคะก็คืออยากให้เน้นปริมาณด้วยนะคะในเรื่องของการไม่คิดแทนเขานะคะแล้วก็ถ้าปริมาณเราเยอะพอเราก็เลือกนะคะที่มีคุณภาพนั้นน่ะมาทำงานกับเราก่อนนะคะแนะนำสินค้าก่อนแนะนำธุรกิจก่อนนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะวันนี้จริงๆพูดไม่นานนะเพราะหญิงก็เชื่อว่าคุณใหม่เนี่ยพูดครอบคลุมไปแล้วทั้งในเรื่องของหลักการนะคะแล้วก็ในเรื่องของความสำคัญนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยการ list รายชื่อเนี่ยมันก็คือมีแต่ทำกับไม่ทำนะคะคนไหนที่ list รายชื่อเนี่ยหญิงก็เชื่อว่า มันก็คือมีเข็มทิศในการทำงานนะคะส่วนคนที่ไม่ทำก็อยากจะเชิญชวนค่ะให้ลองกลับมาทำดูนะคะว่าการ list รายชื่อจริงๆเนี่ยมันช่วยแล้วมันมีประโยชน์จริงๆด้วยนะคะส่วนสำหรับใครที่ทำแล้วนะคะก็มีแต่ใช้กับไม่ใช้ใช้รายชื่อนั้นกับไม่ใช้รายชื่อนั้นนะคะเพราะฉะนั้น list รายชื่อแล้วอย่าวางไว้เฉยๆนะคะลูกค้าไม่มาเคาะประตูบ้านเราเองนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเอารายชื่อนั้นน่ะไปใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะไปแนะนำไปบอกต่อไปเชื้อเชิญไปนัดแนะนะคะเพื่อให้รายชื่อที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมีประโยชน์สูงสุดนะคะเกิดประโยชน์กับเรามากที่สุดแล้วก็ทำให้การทำธุรกิจอะโทมี่ของเราเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วแล้วก็ไปถึงเป้าหมายได้ในที่สุดค่ะโอเคค่ะวันนี้สั้นๆนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ